สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ ชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานครับตัวนี้เป็นของ อีมุกครับ ในชุดนี้ก็จะมีปั๊มกรองเครื่องเกลือนะครับเป็นงานระบบเกลือนะครับตัวนี้ ชุดนี้ครับเอาถังกรองที่เป็นกรองชุดของ อีมุกนะครับ เป็นโมเดลโมเดล เอฟ เอส พี นะครับของ อีมุกนะแล้วเราก็มาประกอบนะครับเป็นชุดแบบอย่างนี้ นะครับเริ่มจากตัว ball valve ครับทางด้าน header ทางดูด ball valve ทุกตัวเป็นของ S ครับ Quality Valve and Pipe S Valve นะครับ ประกอบเป็น header แบบนี้นะครับ ตัวตู้ control นะครับ เป็นตู้ standard นะครับตู้มาตรฐาน นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู นะครับองค์ประกอบต่างๆ นะครับ ตัวนี้มีลูกค้าสั่งซื้อแล้วนะครับสองชุดนี้สำหรับสำหรับสระพูลวิลล่านะครับ ตัวนี้ครับเราเลือกใช้เป็น ชุดที่ ปั๊ม ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงนะครับถังกรอง ยี่สิบ นิ้วนะครับของ อีมุก นะครับ ประกอบเป็นชุดแบบอย่างนี้ นะสายสีดำเนี่ยเลยยังคงไว้นะครับ เป็นสายที่เข้าถังมากับชุดเลยส่วนท่อทางจ่ายเข้ามาหาเครื่องเกลือนะครับต่อเป็นท่อ พี วี ซี นะครับทั้งหมดเป็นคลาส สิบสามจุดห้า นะครับท่อหนา นะครับในชุดนี้ นะครับเครื่องเกลือเป็นของ Maximus ครับ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ ใช้งานง่ายมากที่สุดนะครับคุณภาพดีติดตั้งง่ายนะครับปั๊มเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรง เราใส่ check valve ทางด้านดูดครับตัวนี้นะ ถังกรองนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เหมาะกับสระ above ground นะครับสระตั้งพื้นนะครับ flow rate ก็ประมาณในชุดนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด คิวต่อชั่วโมงนะครับมาดูตู้ไฟกันนิดนึงครับ เป็นตู้ standard ครับตัวนี้หมายเลขหกนะครับนะ ตัวนี้ก็จะมีเครื่องเกลือเพิ่มมาด้วยนะครับ นะ มี timer ที่เป็นแบบอนาล็อกครับตั้งใช้งานง่ายๆครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการงานชุดประกอบแบบคุณภาพดีๆมาตรฐานการผลิตอย่างดีนะครับใช้งานง่ายๆแล้วก็ คุณภาพดีทั้งตู้ไฟแล้วก็ตัวงานระบบปั๊มกรองนะครับต้องติดต่อที่ WinwinPool เท่านั้นครับ